คนเราอ่านหนังสือได้ต่อเนื่องนานสุดได้แค่ไหน คนเราอ่านหนังสือ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ อย่างตัวผมเองนี่ก็สามารถอ่านกันทั้งวันทั้งคืนก็ทำมาแล้วนะครับ อ่านกันแบบต่อเนื่องเป็นอาทิตย์นะครับ อ่านแบบกินข้าวอ่านไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยมีสมาธินะครับ หรือว่ามีความชอบ มีความสนุก อ่านแล้วรู้สึกดีกับ อ่านการอ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าเราอ่านแล้วเรามีความสุขสนุกแล้วเรารู้สึกดีนะครับ เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้และได้เติบโตหรือได้ สนใจเรื่องราวที่เกิดในเรื่องในหนังสือเนี่ย เราก็จะยิ่งสนุกไปกับมัน แล้วจะทำให้จังหวะโฟลว์นะครับ หรือความต่อเนื่องในการอ่านของเราเนี่ย ยาวนานขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งนั่นขึ้นอยู่กับ การฝึกฝนของตัวเองเลยนะครับ มันสามารถฝึกได้นะครับ การอ่านหนังสือก็ถือว่าเป็นทักษะ ที่ ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครสามารถอ่านได้ หรือเริ่มอ่านหนังสือ ก็ สามารถอ่านได้นานๆเนี่ย ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นคนมีสมาธิเลยนะครับ ถือว่าสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีเยี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นจะอ่านได้นานแค่ไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถสมาธิและใจรักของแต่ละคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ